กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ คลิปนี้นะเราจะมาสอนทำกับดัก Minecraft นะฮะ กับดักไหมครับ ตอนนี้มีชื่อว่า กับดักรางรถไฟนะฮะ เป็นกับดักที่ซิปโปรมาก ก่อนอื่นนะให้ท่านเตรียมอุปกรณ์ด้านล่างฮะ แล้วก็วางแบบนี้นะ วางจุดแดงไว้จุดหนึ่งนะ ตรงนี้นะ แล้วก็วางรางรถไฟธรรมดาไว้ตรงไหนก็ได้นะ ส่วนผมจะเอาวางไว้ด้านขวานะปึ๊บ ด้านขวาเสร็จปั๊บ ก็ ต่อไปอีกปึ๊บ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะกะเอาเองก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ให้ท่านขุด ข้างๆรางรถไฟจุดสีแดงตรงนี้ปึ๊บ ข้างไหนก็ได้นะ เจาะลงไปบล็อกหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เจาะลงไป2บล็อก จนถึงรองสุดท้ายนะฮะ ไม่ว่าท่านจะยาวแค่ไหนจนถึงรองสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ ขุดไป ปึ๊บ ตรง TNT ที่ผมวางไว้ไม่ต้องวางก็ได้นะ ผมขี้เกียจเอาดินมา แน่นอนนะ แค่นี้คงไม่พอฮะ นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็วางดินปกปิดการบังไว้นะ แล้วก็รถไฟ วางไว้อย่างนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็ขี่ แล้วเราก็ให้เพื่อนของท่านขี่นะ แล้วเพื่อนของท่านก็จะเผลอเหยียบกับดักของเรา พอสุดตรงนี้ปุ๊บ ตายแน่นอนฮะ โอ้โห ถ้ากะได้ดีกว่าผมเนี่ยจะ พอมาถึงนี่จะระเบิดเลยนะ เป็นไงฮะ ตายแน่นอนฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ช่วยกดติดตามผมหน่อยนะ ผมก็ จะได้ซื้อเครื่องใหม่นะ ซื้อคอมมาอัดนะ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย